วัตถุปริศนา มาอีกแล้วนะครับ วัตถุปริศนานะครับ กล่อง เกมบอร์ดเกมนะครับ จาก ค่ายไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> ขอดูก่อนเนาะ ส่งมาให้เมื่อวานมี1กล่องเนาะวันนี้ก็มาอีก1กล่องนะครับ ดูซิว่าเป็นเกมอะไรนะ ชุบ ลุ้นกันครับ มาดูกันข้างในนะครับ เกมที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการเล่น2-3 คน 4 คนนี้ได้หมดเลยเนาะค่อนข้างสนุกมากนะครับเล่นอาจจะรอระหว่างรอเพื่อนเล่นเกมใหญ่นะครับเพราะว่า เกมใช้เวลาไม่นานนะครับกับการเลือกซื้อการ์ดแค่9ใบนะครับเพื่อทำ combo นะครับให้เราได้แต้มสูงที่สุดนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เรียกว่า highly recommend เลยนะครับถ้าใครมองหาเกมที่ ควรมีติดบ้านไว้นะครับหรือพกพาไปไหนง่ายๆนะครับเล่นกับเพื่อนได้ทุกที่ทุกเพศทุกวัยนะครับ คิดนะครับคิดถามว่าเยอะไหมนะครับไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทุกๆการตัดสินใจเนี่ยสนุกมากๆครับนี่ครับคอนโบคนประสาทครับเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาเกมนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ กล่องนิดเดียวเองนะครับประมาณฝ่ามือเดียวเองเนาะนะครับกี่เซนล่ะนะครับ เดี๋ยวดูนะมาทัดวัดเลยนะครับนี่ ประมาณ17เซนเองกล่องนิดเดียวเองเนาะนะครับครึ่งไม้บรรทัดแล้วกันนะครับนี่คู่มือครับคู่มือมีกี่หน้าล่ะ จริงๆคู่มือมีอาจจะดูเหมือนมีหลายหน้านะจริงๆแล้วเล่นเรียบง่ายมากนะครับเขาพยายามอธิบายให้มันเป็นแบบภาพใหญ่ๆรูปใหญ่ๆนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเกมนี้เดี๋ยวเมนไว้ในเพจก็ได้ถามไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ วิธีเล่นไม่ยากเลยนะครับแต่อาจจะแบบก็ความสามารถบางตัวเนาะที่เอ๊ะตรงนี้ทำยังไงกันแน่นะถามผมได้เนาะนะครับ นี่มี reference ด้วยนะครับไอคอนอ้างอิงเนาะนะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าแบ่งชนชั้นของ เหล่านะครับผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในเมืองเมืองนี้ครับแบ่งเป็นชนชั้นปกครองนะครับพื้นหลังของการ์ดเนี่ยก็จะเป็นสีเงินเงินนี่นะครับแล้วก็ชาวบ้านเนาะพื้นหลังก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับก็จะมีการ์ดส่วนตัวของ ตัวละครไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่มีเหมือนกันครับคือเรื่องนี้ครับ ตา emblem ต่างๆครับสัญลักษณ์ต่างๆครับว่าเขา อยู่บ้านหลังไหนเนาะแล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้ครับ บอกด้วยครับว่าเป็นวิธีการนับแต้มในแต่ละใบเนี่ยนับอย่างไรเดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์กันนะครับ